ชุดอะไหล่แอร์ Honda นะครับที่ใช้งานซ่อมครั้งนี้นะครับ รถวิ่งใช้งานมา 140,547 กิโลเมตร ก็ มีชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ ชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์เปลี่ยนใหม่ ก็มี expansion valve นะครับ expansion valve ล้างตู้ เช็ครั่วนะครับคันนี้เปลี่ยนวาล์ว แล้วเปลี่ยนกรองฝุ่นด้วยนะครับ เปลี่ยนกรองฝุ่นด้วย นะเปลี่ยนสายพานนะครับ ก็ ตรงตามสเปคนะฮะสายพาน นะครับ ก็มีในส่วนของ dryer บนมาดูที่ dryer แล้วก็มีการล้างระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมใหม่ด้วยนะครับ นี่ นะครับ ก็รวมเป็นเซตอะไหล่แอร์ ที่ใช้ในงานซ่อมครั้งนี้นะครับ คอม Honda นะครับ City รหัสนี้นะครับ PRSE 07 อะไหล่มาตรฐาน นะครับ Sundent Make in Japan รถใช้งานมา 140,000 กว่าโล เดี๋ยวมาดูสภาพน้ำมันคอมกันก่อน นะครับ นี่ ก็เหลืองๆแล้วนะครับ 140,000 กว่าโลนี่นับกันตอนล้อหมุนนะ ตอนรถเคลื่อนที่ ติดไฟแดงจอดอยู่กับที่นะครับ นั่งรอนั่งเล่นโทรศัพท์ เล่นไลน์เล่นเฟซดู YouTube ในรถเรายังไม่นับนะ ฉะนั้นวันนี้น้ำมันในระบบ ที่เทออกมาก็สีประมาณนี้นะครับนี่ สีประมาณนี้เลย สีประมาณนี้เลยนะฮะ คันนี้มีเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ด้วยนะเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะฮะลูกปืน ชุดใหม่ อันนี้ของใหม่อันนี้ของเก่า 140,000 กว่าโล นะครับ ดูลักษณะจานหน้า เริ่มกินไม่เรียบแล้วนะฮะเริ่มกินไม่เรียบแล้วเป็นคลื่นด้วย จะปาดหน้าเจียจานก็ จะไม่ไหวนะครับเพราะหมุดตรงนี้ก็ใกล้แล้วนะเห็นไหมฮะ หมุดตรงนี้เสมอขอบแล้วนะ ตรงเล็บเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ลึกอยู่นะเห็นไหมตรงนี้ลึกอยู่ ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นว่าตรงนี้ลึกแต่ตรงนี้เสมอขอบ ดูใกล้ๆเนาะตรงนี้เสมอขอบเนาะ ถ้าเจียมามันจะไม่เท่ากัน เพราะว่าแผ่นหน้ามันกินไม่เรียบ ตรงเนี้ยขาวๆ แต่ตรงเนี้ยสนิมขึ้น อันนี้คือการเหวี่ยงของหน้าคลัตช์นะที่มันกินไม่เรียบ ก็แนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดดีกว่านะครับ แนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดดีกว่า เนาะเปลี่ยนทั้งชุดเลย นะฮะ ก็เอาคอมออกมาถ่ายน้ำมันคอมด้วยเนาะ คอมก็ได้ถ่ายน้ำมันคอมนะฮะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน เสียงดีมากแกร็บนะดังแกร็บนะฮะ
งัดตู้เนี่ย น้ำมันน่ะกินน้ำกินนะ หน้าเดียวเอาไปล้างต่อ
เรียบร้อย นะเอามาดูใกล้ๆนิดนึง อันนี้คือหน้าใหม่หน้าใหม่นะครับ เนี่ยหน้าใหม่หมุดมันจะลึกเห็นไหมฮะให้ดูก่อนเปรียบเทียบกันเขาลึก ลึกนะดูเงี้ยลึก อันนี้ก็ลึก พอใช้งานไปมันก็เกิดการเสียดสีและสึกหรอนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะฮะ ให้ดูก่อน โอเคเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวถ่ายน้ำมันต่อ เดี๋ยวเราจะได้ไปทำอย่างอื่นนะครับ คว่ำไว้ก่อน นะครับคว่ำไว้ก่อน คว่ำไว้ก่อนนะครับ ไอ้ยะ มาต่อด้วยคอมของ รถ BM มาดูใกล้ๆนะฮะ นี่ ปุ่มโยกหมดแล้วนะ ปุ่มโยกหมดละ เห็นไหม หน้าโยก คอมยังพอหมุนได้นะไม่รู้ว่าสภาพคอม เทสก่อน ใช้ได้นะ ดูดี ก็ เดี๋ยวมาดูคันนี้นิดนึงนี่ ตาม ก็ มาดูครับ BM E30 วางเครื่อง Toyota มา เนาะเมื่อกี้คอมเป็นของ BM E30 ซึ่งวางเครื่อง Toyota มา แล้วระบบแอร์มีปัญหา วันนี้จะรื้อตู้แอร์แผงแอร์คอมแอร์ออกล้างเช็ครั่วทำความสะอาด ก็เดี๋ยวด้านหลังกำลัง เร่งมือรถ City นะฮะ City เดี๋ยวให้ช่างไป เอาคอมไปล้างก่อนดีกว่าเนาะเพราะคอมมันเลอะมากเลยของ BM จ้ะโอเคครับ
เช็ครั่วตู้แอร์รถ honda city เช็ครั่วแผงแอร์ honda city หลังล้างระบบ ล้างทำความสะอาดภายใน